เอาละครับ ตอนนี้ทิ้งไปอยู่นู่นก่อน สวัสดี สวัสดีครับเด็กๆ
สวัสดีครับ
วันนี้เด็กๆจะมาทำอะไรครับ
แข่งจรวดครับ
จรวดแบบไหน
แบบนี้ครับขวดน้ำครับ
โอ้เอาขวดน้ำเนาะ
มีแบบมีปีกครับ ไม่มีปีกครับ
อ๋อเอามาดูกันเนาะว่าใครจะชนะเนาะ
ครับ
อาทิงนี่เป็นกรรมการ
ผมมีคนตัดสินว่าใครจะได้ที่หนึ่งที่สองครับ
โอ้จับที่หนึ่งที่สอง เอาให้กรรมการจับนะอาทิงจับ ใครประจำฐาน
ผมจะบอกว่าเริ่มได้ก็แปลว่าเริ่มได้ครับ
โอเคโอเคฟังอาทิงนะ ฟังกรรมการนะ กรรมการ ต้องปล่อยด้วยตัวเองเท่านั้น ปล่อยได้เท่าไหนก็เอาเท่านั้น รับทราบ
รอเพื่อนก่อน
ให้แข่งสองรอบ
รอเพื่อนก่อน
เพื่อนตัวนั้นไปรายงานตัวแล้วอยู่ตรงนั้น โอเค โอเคครับ ตามเสร็จหรือยังตาม
ห้ามเลือดดอกไม้
ฟัง ข้อกำหนดห้ามทำดอกไม้ ห้ามเด็ดดอกไม้ เข้าใจไหม
ใครเด็ดดอกไม้ใครข้ามเด็ดเสื้อ
ปั๊บ
ตัดออก
ตัดออกเลย พร้อมหรือยัง ให้อาเบิ้ลขึ้นก่อน ฟังสัญญาณจากอาทิง อาทิงเนาะ
หาเพื่อนก่อนครับ
รอเพื่อนอยู่
ออกก่อนออกก่อน
จุดปล่อยก็คือเรซซิ่งเนาะ เรซซิ่งโอเคไหมพร้อมไหมยกมือก่อน อ๋อพร้อมเอามาดูหน้าตานักแข่งก่อน นี่แข่งจรวด ในช่วงพักกลางวันเนาะ
ครับ
เอาชูขึ้นก่อนใครจะ ของใครจะชนะ
ผมครับผมครับผมชนะ
ว้ายเอามาดูกัน
ผมครับผมครับ
นี่ของอาทิง เอามาชมได้เลยอาทิงพร้อมหรือยัง
One two three four five ไป
โว้ได้ที่หนึ่งนะนี่นะ
ไปครับ
รอจังหวะนะ
เจไทย ไทยตะวัน
<laughs> โยนไม่เห็นอย่าง อ้าวบางที่สอง
วันนับได้
ปล่อยไม่เป็น นี่ของอันน้อยอันนี้ ยืนไว้ตรงนั้นนะไปยืนตรงนั้นเลย
น้อยครับ
อ้าว
น้อยน้ำอยู่ครับ
อาคากุบอย <laughs> ต่อไปขอคิมจ้องเงิน ว้ายว่าเป็นจับอย่างนั้นแหละถูกต้อง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปเฮ้ยแย่ค่ะพี่เสื้อถึงแซ่
โอ๊ย
อะไร ก้อนน้ำ
3 2 1
ปล่อย
โอ้ก่อนยืนไว้ก่อน
ยืนไว้ยืนใกล้ๆก้อนน้ำ
ตอนนี้ชิงรางวัลจากน้องทิงเนาะ
อย่าเพิ่งเปิด
น้องทิงมีรางวัลให้ เอาจับข้างล่าง จรวดขวดน้ำ โอ้ โอ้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 ไปยืนไว้ไปยืนไว้ได้ที่สามแล้วนี่ที่สามแล้วนะ ต่อไปของอาเก้า เก้าจับข้างล่างมันเนอะ นี่ของเก้าโอ้
พี่หลังค่ะ
พุ่งแรงมากครับเกือบได้ที่หนึ่งยืนไว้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 ก่อนเดี๋ยว ต่อไปของ
สวัสดี
ออดี้ อ่ะออดี้พร้อมหรือยัง
เปิดน้ำ
เปิดเลย บัว <laughs> ปุ้ม อ่ะ 3 2 1 โอ้โอ้ เอ้ยเอ้ย โอ้โห ของไอ้ตาม โอ้ตามไปไกลมากเลยโอ้โห นำที่หนึ่งแล้วอาดีมอาบีมอาเก้าอาหน่อย อา รีบบีมโอ้ยครูบท่านไหนมาอยู่ครูเอาใหม่ จับข้างล่างมัน
ขอแข่งหน่อยดิ ต่อไปอาเหลือง
จับ เปิดเปิด
เปิดน้ำเปิดน้ำเปิดน้ำ
นี่
อย่าบอกเกม ตามมึงเอามาบอก
เออเอาใหม่ ไปแล้ววะ อ่ะรอบที่สองนะทีนี้รอบที่สอง อ่ะมาดูของน้องทิ้ง หันไปทางฝุ่นเด้ออย่าหันมาหาคู่เด้อเดี๋ยวมันออกเองให้มันออกเอง เปิด
เปิดน้ำเลย
เปิดน้ำเลย ดัน ดันออกนิดนึง ดันออกนิดนึง
เอาไปหาคู่เลยเอามือสูดออก
บอยทิ้งไม่ไปเลยไม่เป็นท่าเลย
อันเด้อครับพี่น้อง
เออพี่น้องเมื่อนนาน ไป ของอาเก้ารอบสอง
เอาไม่เอาไม่เอาไว้นั่น
เอาเลยเอาเลยนะทีนี้รอบตัดสินนะ เอาเบิ้ลจับอย่างนั้นแหละ ต่อไปของวิหน่อยจับดีๆจับดีๆ จับดีๆจับดีๆนี่ ไหนล่ะ เอาละได้ที่สองแล้วต่อไปของอาคากู้จับตรงนั้นแหละ จับตรงนั้นจับตรงนั้นโอเค เปิด โอ้ย ยกสูง
ประกาศมานำบ่
โอ้ยของอาโต้ไม่ได้เลยโต้นี่ ไหมไทยเมื่อกี้นี่เอาใหม่ให้เอาใหม่ได้เอาใหม่ได้ ของอาตูมตาม นี่ของอาตูมตามนี่มันยิงเป็นนี่เห็นไหมที่หนึ่งอีกแล้ว รอบสองน่าจะ อาตูมตามในที่หนึ่งเนาะ
โลนี้
ขวดแตกเอ้าขวดทำไมแตกอ่ะ ไปคิวต่อไป อาคากู้เอาใหม่หน่อยคากู้ ทำไมมันปล่อยไม่เป็นคาคู่ จับตรงนั้นแหละจับตรงนั้นไว้
ขอไปเปรี้ยวขวดเดี๋ยวบ้าง
ได้ <laughs> กรรมการกี่โกง <laughs> ก็ จับข้างล่างจับข้างล่าง ยืน อย่าไปจับตรงนั้นมัน
โอ้ทิ้ง
ปล่อยปล่อย
เปิดน้ำ ปล่อย
มาดูกรรมการขี้กาก <laughs>
อย่าเฝ้า
น้อยเอาเลย
อย่าเฝ้า
โอ้อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า หน่อยเป็นหัวหน้าโจกเปียกหมดแล้ว <laughs> เอานี่ของอาหน่อยโอ้โอ้โอ้ยไปติดต้นไม้ <laughs> เอา
เปียงหัวละคู่
เออเดียวนี่ไม่ผ่านสักทีจับข้างล่างมันเนี่ยจับตรงปากมัน เล็งขึ้นไปข้างบนไว้นี่แหละเอ้ยเกือบหัวแตก <laughs>
แห้งเด้อของผมแห้ง
แห้งของอาตามนี่ได้ไกลก็โม
แม่ผู้บอกให้ผม80คะแนน
อ่ะปล่อยขวดแตกที่นั่นโอ้ยอาคาคู่ขวดแตก อ่ะก้าวยกขึ้นสูง ก้าว นี่ <laughs> เออ <laughs> ว่าเป็น
เอาไว้พี่หนูอยู่ต้นไหน
อาทิ้งกรรมการขี้กาก <laughs> เด้งขึ้นสูง
เปิดน้ำ
จับฐานมัน จับฐานมัน โอ้ยน้ำมันเต็มขวด
ผมไก่กว่าหมูมาพี่อะไทย
เปิด
บ้านน้องมันไม่กล้าละไม่ละไป
นี่นี่นี่ไปแล้วนี่ โอ้เท่ากันเลย <laughs> นี่ของอาตามไปไกลเหมือนกันโอ้โหคาคู่เป็นไงคาคู่เปิด โอ้โห ออดี้ออดี้เอาจับดีๆออดี้ จับตรงฐานมันตรงนั้นแหละ เงยขึ้นสูงเงยขึ้นสูงเอาเลย
ครูมีแต่คนเอาใหม่
นั่งลงนั่งลงอ่ะ คิม ขึ้นสูง โอ้ย <laughs> กรรมการของเรานี่โอ้โหนี่นะท่านผู้ชม เล็ง โอ้ย ของอาเบิ้ลอาเบิ้ลต้องชิงให้ได้เบิ้ล นี่ของอาเบิ้ลโอ้โห ไปที่หนึ่ง ไปที่หนึ่ง <laughs> อาเบิ้ลที่หนึ่งนะครับโอ้โห มาอาดิม ครั้งสุดท้าย เปิด
เปิดยังเปิดดู
เอามาอีกแล้ว
เปิดยังไงเลยสิ
เอาละฟัง พอใจเอาตัวไหนเอาตัวนั้นนะ ต้องเอาที่ที่ดีที่สุด ขาคู่ไม่ผ่านหรอก ตามนี้ นี่นี่นี่ของอาตามนี่ หน่อยหน่อย นี่ก็น้อยอ่ะน้อยอ่ะน้อยโอ้โห เอานะครับออดี้สุดท้ายแล้วจับดีๆยกสูง นี่ของออดี้มาไกลแล้วครับโอ้โห อ่ะ โตโต้ โตโต้ยกสูง โตโต้ยกสูง ปล่อย นี่ โตโต้ <laughs> ของเพลง
กูป้าขอลงไม่เด้อ อย่าฟ้าวเปิด อย่าฟ้าวเปิด กูครับ กูครับ ขอลงไม่เด้อ
<laughs> ของเพลง ที่ใครชนะ หันมา หันมา หันมานี่ อาเบิ้ล อาตาม อาโฟก ของอาเบิ้ล โอ้โห รอบนี้ไปไกลเลย หน่อย รอบนี้เอาจริงๆ ใช่ไหมเนี่ย หน่อย เอา เอา โอ้ย บ่เป็น มันเป็นทักษะส่วนตัว อาคากู้ เอาใหม่อีกแล้วนี่ ไม่ผ่านสักที นี่ อาคากู้ โอ้โห คากู้ไปไกลเลย โอ้โห คากู้ โอ้โห เอาละ ฝึกฝน ต้องฝึกฝนบ่อยๆ เด้อ ต้องซ้อมก่อนค่อยมาแข่ง โอเคครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวพบกันแค่นี้ก่อนนะครับ นี่กองเชียร์